สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะหมวยลี่นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะฟอร์ดพระประแดงเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถหล่อๆนะคะ ของฟอร์ดเนี่ยมารีวิวพร้อมกับแจกโปรโมชั่นให้กับคุณพี่ๆคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับรุ่นนี้เลยนะคะ กับ Ford NextGenRanger Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะยกสูงเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ กับในรุ่นสปอร์ตนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้หมวยลี่จัดฟรีไปเลยค่ะ ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนชอบชุดแต่งแบบนี้หมวยลี่จัดฟรีให้เหมือนกัน อยากได้ซื้อสดนะคะ จัดส่วนลดเป็น หนึ่งแสน ค่ะ แต่ถ้าเป็นซื้อผ่อนนะคะ จัดดอกเบี้ยไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกนะคะ ว่าอยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้เลยค่ะ โปรไหนๆนะคะ สามารถทักหาหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าหมวยลี่จัดทรงแต่งหล่ออะไรให้บ้างนะคะ ในรุ่นของสปอร์ต หก เอ ที รุ่นนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ซึ่ง ในส่วนของกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งกระจังหน้าของ Emotive นะคะ เป็นชุดแต่งใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งชิ้นงานของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วมีความหนามากกว่ารุ่นอื่น ในส่วนของ FORD ตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามารถ request ได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นสีขาวตัดดำแดงตัดดำน้ำเงินตัดดำนะคะ หรือว่าเป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้แจ้งได้เลยนะคะ สามารถทำตามใจคุณลูกค้าได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของกระจังหน้านี้ยังดีไซน์ด้วยไฟจิ๋วนะคะสามจุดค่ะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวชิ้นงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ต่อลงมาค่ะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะของตัวรถค่ะ ตัวนี้ชุดแต่งของ Emotive กันชนของเขานะคะ จะมีสีดำด้านค่ะนะคะ แล้วก็ชายกันชนเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีด้านด้านทำให้ตัวรถนะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้น และทรง ในทรงของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ และมีความเหลี่ยมคมสันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ได้ชุดแต่งสไตล์แบบใหม่ค่ะ <laughs> ได้ชุดแต่งสไตล์แบบใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะ และในรุ่นนี้นะคะเขาก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในรุ่นอ่า Ford Ranger Sport นะคะ มีไฟหน้า C-Cam แอล อี ดี ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ Next Gen ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติติดตั้งมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอยู่ในรุ่น Ford Ranger Sport นั่นเองนะคะ ต่อกันที่ชุดแต่งด้านข้างตัวรถของชุดแต่ง Emotive กันเลยนะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ กับคิ้วซุ้มล้อของเขาจะมีความเชื่อม มาด้านข้างนะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูบุกบึนแล้วก็ใหญ่มากขึ้นเพราะคิ้วซุ้มล้อของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแล้วก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนล้อนะคะ ยังเป็นล้อเดิมๆของ สปอร์ตอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ล้อเดิมของรุ่น Ford Ranger Sport จะเป็นล้อลายแบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ ก็ยางนะคะก็เป็นของกู๊ดเยียร์ด้วยสามารถวิ่งได้ทั้ง all terrain แล้วก็ออฟโรดนั่นเองนะคะ ช่วงล่างจะเป็นปีกนกคู่เหมือนเดิมค่ะ คอยสปริงเหมือนเดิมนะคะ ต่อกันที่หูกระจกในรุ่นของ Sport หก เอ ที รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีดำสีตัดกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็หูกระจกอันนี้ก็มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถมองวิสัยทัศน์ได้อย่างชัดเจนนะคะ อ่ะต่อกันที่เทอร์โบเดี่ยวค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็น Ford Ranger รุ่น Sport นะคะ สี่ประตูยกสูงนะคะ เทอร์โบเดี่ยวตัวนี้ก็ให้พละกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ push start smart keyless ค่ะ เปิดใช้งานได้ง่ายไม่ต้องล้วงกุญแจออกมาเลยนะคะ และที่จับของเขานะคะ ในรุ่นสปอร์ตจะแตกต่างจากรุ่นอื่น คือเขาจะดีไซน์เป็นสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของเทอร์โบ หูกระจกนะคะ บันไดแล้วก็ที่มือจับก็จะดีไซน์เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ชุดแต่งเขากันนะคะ กับคิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะคะ จะมีความเว้าในส่วนของที่เปิดฝาน้ำมันไว้นะคะ ก็ทำให้ตัวด้านหลังของท้ายกระบะนะคะ ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ถ้าลูกค้าต้องการที่จะติดล้อแต่งเพิ่มนะคะ เป็นล้อซิ่งนะคะ ก็สามารถปรึกษาหมวยลี่ได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายแนวให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ ช่วงล่างของรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับแหนบสี่ชั้น แล้วก็เป็นโช้ค monotube นะคะ ก็ให้ความที่เกาะติดหนึบนุ่มถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่พอสำหรับชุดแต่งนะคะของใน Emotive นะคะ จะมีตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเรียกว่าอะไรเอ่ย หมวยจะเรียกมันว่าสปอยเลอร์หลังกระบะนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ตัวด้านท้ายนะคะ ดูคมดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูดุดันไม่ซ้ำใครนะคะ เป็นชุดแต่งที่แบบเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นอื่นๆเลยนะคะ มาต่อกันที่เดิมๆจากโรงงานที่ติดมาจากโรงงานนะคะ จะมาพร้อมกับฝาท้าย Easy Lift นะคะ เปิดใช้งานง่ายค่ะ ตัวนี้ผ่อนแรงนะคะ ในส่วนของฝาท้ายรุ่นสปอร์ตนะคะ มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ติดมารุ่นสปอร์ตค่ะ แล้วก็ความปลอดภัยสำหรับด้านท้ายจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เวลาถอยจอดเนี่ย ตัวนี้จะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะว่ามีเส้นขีดไว้ให้ด้วยนะคะ องศามุมอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างที่จะคมกริบเลยนะคะกันชนท้ายก็เป็นสีดำนะคะ ในรุ่นสปอร์ตค่ะ ก็ ไฟท้ายรุ่นนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตรุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่รมดำแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะอืม เป็น แอล อี ดี แบบครึ่งหนึ่งเนาะก็คือไฟถอยไฟพามายังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะคะรมดำสีแบบนี้เลยค่ะทำให้ตัวไฟท้ายนะคะ ดูคมมากยิ่งขึ้น หรือท่านไหนอยากจะติดตั้ง เป็นครอบไฟท้ายเพิ่มขึ้นมานะคะ ครอบในส่วนของกระบะท้ายเพิ่มขึ้นมาก็ได้เลยเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น สี่พัน บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ หมวยลี่ส่วนลดให้เลยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะนะคะ หรือว่าท่านไหนที่แบบอยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้หมวยลี่ก็จัดให้ได้นะคะ โทรกันเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดไว้เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์มาได้ค่ะว่าคลิปหน้านะคะ อยากดูเป็นรุ่นไหน ชุดแต่งอะไรโปรโมชั่นอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หมวยลี่จะได้จัดตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย